แค่ไดยินเสียงเนี่ยก็เดาได้เลยนะครับว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะที่เขากำลังสับอยู่นี่คือน้องกบนั่นเองครับเขากำลังจะทำเมนูคั่วกบหรือผัดเผ็ดกบระเบิดนั่นเองครับเมนูขายดีของร้านจรูญฉายอาหารป่าอยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยานะครับถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็เข้าถนนที่จะไปตัวอำเภอบางปะอินแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยวัดคลองพุทราวิ่งมาเรื่อยๆประมาณกิโลนึงก็จะเห็นร้านอยู่ขวามือนะครับมีรูปปั้นจระเข้ยืนยิ้มโชว์ฟันสวยๆอยู่หน้าร้านนะครับเลี้ยวเข้าไปข้างหลังก็จะมีที่จอดรถด้วยบรรยากาศร้านก็บ้านๆมุงหลังคามุงจากเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากเพราะว่าพระเต็มเลยครับมีจตุคามรามเทพพญาชิงชัยแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆโอ้โหเต็มฝาผนังไปหมดส่วนเมนูอาหารก็จะเน้นไปทางอาหารป่าปลาแม่น้ำแล้วก็เมนูทั่วๆไปนะครับเอาจริงร้านนี้เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าอะไรอร่อยแต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขาก็มาแนะนำเมนูด้วยตัวเองเลยหนึ่งในนั้นก็คือผัดระเบิดกบนี่แหละครับที่กำลังทำอยู่นะครับเป็นเมนูขายดีของทางร้านรสชาติร้อนแรงถูกใจนักดื่มนักกินก็เริ่มจากการเอาพริกสดแล้วก็กระเทียมลงไปผัดก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปอีกแล้วก็ใส่กบลงไปคั่วให้แห้งเลยนะครับได้ที่แล้วก็ใส่ใบกระเพรากับยี่หร่าลงไปอ่ะดูจากสีแล้วก็ไม่ต้องบอกแล้วกันนะฮะว่าเผ็ดไหมจานนี้นะครับถ้าราดข้าวก็หกสิบบาทถ้าเป็นกับนี่ก็เผ็ดหน่อยนะครับจานนี้นะครับถ้าราดข้าวก็หกสิบบาทถ้าเป็นกับก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้เผ็ดหน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่กินเผ็ดก็ลดเผ็ดลงมาหน่อยได้แต่รสชาติเข้มข้นร้อนแรงหอมกระเพรากับใบยี่หร่าดีนะครับต่อมาเป็นต้มยำปลาคังร้านนี้จะเป็นต้มยำน้ำใสน้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงลงไปนะครับแล้วก็เนื้อปลาคังเขาสดมากๆแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีปลาบึกด้วยนะต้มยำก็ทำได้หลายปลาเลยนะครับต้มยำน้ำใสเอกลักษณ์ของมันก็คือว่าความสดชื่นของพริกขี้หนูสดนะครับเขาก็จะตำสดๆใส่ลงไปแล้วก็เอามาปรุงข้างนอกหม้อด้วยมะนาวสดๆตอนนี้มะนาวก็ลูกละแปดบาทแล้วนะครับเทใส่หม้อไฟที่มีผักชีแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็พริกแห้งทอดเทลงไปนะครับกลิ่นเนี่ยหอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยหม้อนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นรสต้มยำแบบบ้านๆกลมกล่อมสดโล่งๆแล้วก็ปลานี่ก็คือสดดีเลยล่ะครับต่อมาเป็นเมนูกับแกล้มขายดีอีกอย่างหนึ่งเลยเขาเรียกว่าพล่าเสือสะดุ้งหรือภาษาวงเล่าอาจจะเรียกว่าหน้าเขียงนะครับพี่จรูนเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อที่ชอบทำเมนูนี้เลี้ยงเพื่อนๆเวลากินเหล้ากันนะครับเป็นหมูสับนะครับถ้าเกิดดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้หมูสามชั้นซอยบางๆแล้วก็ทำให้สุกด้วยน้ำมะนาวแต่ว่าที่เขาทำขายเนี่ยก็ต้องเอามาคั่วให้มันสุกนิดหน่อยก่อนแล้วก็ปรุงรสแซ่บๆเน้นสมุนไพรใส่ลงไปครับทั้งหอมแดงตะไคร้พริกใบมะกรูดซอยเนี่ยนะครับบีบมะนาวสดๆลงไปอีกทีนึงตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีใบโหระพาจบเลยนะครับที่นี่เขาเน้นสมุนไพรมากๆใส่ไม่อั้นเลยอร่อยด้วยได้สุขภาพด้วยจานนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรสชาติเปรี้ยวนำหมูนุ่มๆสุกกำลังดีแล้วก็ถึงเครื่องสมุนไพรเคี้ยวทุกคำเจอทุกคำนะครับอร่อยเลยนะฮะอันนี้ต่อมาเป็นปลาทับทิมครับปลาที่นี่ใช้ตัวใหญ่สดแล้วก็ทำได้หลายเมนูตัวเดียวเนี่ยใหญ่จนสามารถแบ่งทำสองอย่างได้นะครับวันนี้เขาก็เลยแนะนำเป็นน้ำตกอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นยำสมุนไพรเก้าทับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับนี่นะครับทุกอย่างเขาไม่ได้มีการทำซอสอะไรเตรียมไว้เลยเขาขึ้นซอสใหม่ปรุงใหม่จานต่อจานเพื่อความสดใหม่อันนี้เป็นเครื่องสมุนไพรเก้าทับของเขานะฮะมีเครื่องทั้งหมดเก้าอย่าง อะไรมั่งก็ไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นเอาว่าเป็นอะไรแต่ว่าผมก็นับได้ละเก้าอย่างจริงนะครับราดลงไปแบบนี้เลยแล้วก็โรยถั่วลิสงโรยขึ้นช่ายนะปิดท้ายจัดจานสวยงามแบบโรงแรมเลยนะครับนี่ร้านอาหารป่าหรือเปล่าครับเนี่ยส่วนรสชาติจานนี้จะออกเปรี้ยวหวานนะครับเป็นยำในน้ำยำที่มีส่วนผสมของซอสพริกมันก็จะเข้ากันอยู่แหละกับปลาทับทิมทอดแล้วก็มีพวกเครื่องต่างๆอย่างพวกหอมแดงขิงถั่วมะนาวนะครับอันนี้ผมก็อธิบายรสชาติไม่ถูกอะต้องไปลองเองนะครับแล้วก็อีกครึ่งตัวทำเป็นน้ำตกนะครับราดลงบนปลาทอดจานนี้ก็จะออกหวานหวานหน่อยคือถ้าใครไม่ชอบหวานจานนี้ก็ซิบบอกพี่จรูนได้นะว่าขอหวานน้อยนะครับเมนูยังไม่หมดนะครับอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนชูชีอาหารพื้นๆทั่วไปแต่ก็ต้องสั่งทุกร้านเลยนะฮะอันนี้ใช้เป็นปลาเนื้ออ่อนตัวไม่ได้ใหญ่มากวันนี้โชคดีเลยได้กินปลาแดงด้วยนะครับปลาแดงมันก็เป็นปลาเนื้ออ่อนอย่างหนึ่งแหละครับหากินยากกว่าแล้วก็เขาจะเอาไปทอดให้กรอบเลยแล้วก็ผัดพริกแกงชูชีรสชาติกลางๆหอมพริกแกงไม่เผ็ดมากนะครับจานต่อมาเป็นเนื้อกวางผัดพริกไทยดำครับเขาจะเอากวางไปผัดกับเนยแล้วก็ใส่พริกไทยดำแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับเนื้อกวางนุ่มไม่เหนียวรสชาติดีเลยแหละครับแต่ว่ามันจะมีความหอมของเนยซึ่งบางคนอาจจะยังไม่คุ้นนะครับและผมก็สั่งอีกอย่างหนึ่งเป็นแกงป่าเนื้อด้วยแกงป่าที่นี่อร่อยมากเลยนะครับใส่ผักหลายอย่างมีมะเขือเปราะถั่วฝักยาวหน่อไม้แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนด้วยนะครับรสชาติเผ็ดร้อนหอมเครื่องแกงขึ้นจมูกเลยแล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยก็จะโดนกระชายซอยมาด้วยนะครับหอมอร่อยเลยครับปิดท้ายด้วยปลารากกล้วยทอดครับปลารากกล้วยเนี่ยก็เป็นปลาน้ำจืดนะฮะตัวมันจะประมาณนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่หน้าตามันจะคล้ายๆปลาเห็ดโคนอันนั้นเป็นปลาทะเลผมไปถ่ายมาแล้วล่ะปลาเห็ดโคนเดี๋ยวคลิปหน้ามาให้ดูนะครับแต่ปลารากกล้วยนี่ก็ต้องทอดเกลือแล้วครับหรือว่าทอดกระเทียมก็ได้กินเล่นๆกับซอสพริกหรือว่ากินกับของเผ็ดๆก็เข้ากันดีเลยนะครับและปิดท้ายด้วยไข่เจียวสมุนไพรไข่เจียวธรรมดาเลยแต่ใส่หอมแดงตะไคร้ใบโหระพาแล้วก็พริกนะครับดูดิครับเครื่องจะมากกว่าไข่แล้วนะครับแล้วก็ทอดมาแบบกรอบนอกนุ่มในใส่จานเสิร์ฟไปพร้อมกับซอสพริกหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่แต่ว่าหอมกว่าไข่เจียวธรรมดาแน่นอนแล้วครับแบบนี้แล้วเห็นร้านบ้านๆแบบนี้แต่ลูกค้าแน่นทุกวันนะครับร้านอาหารป่าจรูญฉายเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าหยุดทุกวันพระเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มใครจะมาก็โทรมาก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรแล้วก็พิกัดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะครับฝากติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับจะครบล้านผู้ติดตามแล้วอีกขาดอีกหนึ่งแสนเท่านั้นเองขอบพระคุณทุกคนมากที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะครับร้านไหนอร่อยร้านไหนเด็ดแนะนำกันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ